สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา HeHaa TV นะคะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะเรามาเล่นย้อนวัยค่ะ โดยการที่เราจะเล่นโดดยาง
ใช่แล้วก็วันนี้นะคะ เราโดดยางเดี่ยวกันนะคะ ก็กติกาของเรานะคะ เราก็จะมียางหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็เราจะแบ่งเป็น2ทีมนะคะ ทีมละ4คนนะคะ E ของเราก็มีตั้งแต่ E ใต้เท้า E ตาตุ่ม
ตุ่ม
E เข่านะคะ แล้วก็ E ใต้ตูด E เอวก็ E อก E ไหล่ E ติ่งหูล่าง ติ่งหูบน แล้วก็บนหัว แล้วก็ E ชูค่ะ
ขนาดนั้นเลย
ใช่ก็ เดี๋ยวเราไปฉุบเลือกคนกันนะคะ หนูกับเมย์เป่ากัน
มา
กระโดดมาไหนก็ได้ปะ
สี่
กูว่าแล้ว
เอาไป เอาเลือกดีเลือกก่อน
เอาสิเอาสิ
เจมพาร์ท
ว่าฉันชอบเธอ ฉันชอบเธอ
บอลบอลโอ้ย
เอาอีกโอ้ย ทำไมวะ ขอโทษละกัน
ฮิว
ฮักกันแม่ฮักเธอแม่ฮักเธอแม่เพราะว่าแค่ไว้ย้อนว่าไอ้ดนใจ
มันยังมีซีซั่นหน้า
อาซี
ไปแล้ว ไปดีนะเพื่อนเขาเลือกไปแล้วทำให้ดีที่สุด
นี่เราโดดยางจริงมั้งวะเนี่ย
ฝั่งหนูไม่มีแต่เพียวๆนะพี่เนาะดูฝั่งหนูดิ เรื่องอะไรมาวะ
มีแต่อะไรนะมีแต่อะไรนะ
เพียวๆ นั่นเริ่มก่อน เดี๋ยวเริ่มก่อน ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือเรานะคะจะเล่นตั้งแต่ใต้เท้าถึงใต้ตูดนะคะ คือห้ามโดนยาง แล้วก็ขึ้นมาจากเอวขึ้นไปก็โดนยางได้นะคะ
นี่ค่ะเราก็จะมาเริ่มแบบว่าตาแรกนะคะ เป็นของข้าวโดดนะคะ แล้วจะเป็นเหยียบนะคะทุกคน
เฮ้ย
อุ้ยระวังโดนนะเว้ย
เร็วเลย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยเมื่อกี้เจแม่งเผลอเดินแล้วเหยียบเส้น
ไปเริ่มฝั่งโน้นเริ่มฝั่งโน้นเริ่มฝั่งโน้น
ต่อมานะคะก็เป็นตาตุ่มค่ะ ทุกคน
ไปเลย
ระวังนะมันสูงนะ
ทำได้ไงวะต้องมานั่งทำอะไรอย่างนี้
ต่อมานะคะจะเป็นอีขาวนะคะทุกคน อะไร เอ้ย ต่อมานะคะก็จะเป็นใต้ตูดนะคะมาใต้ตูดนะทุกคน นี่นะคะเป็นใต้ตูด
เริ่มแล้วเริ่มยากเลย เดี๋ยวกล้วยเจมเปียไป
รอดอยู่ยังรอดอยู่
เป็นผู้หญิงโสดต่อมาแล้วก็จะเป็นเอวนะคะ
เอวยังโดนไม่ได้นะ
เอวยังโดนยางไม่ได้นะ
ไอคิว
ไกลมากครับ
โดน
ไอซีมา
อ่า
ถ้าเอาขาลง
หนูซ่อมให้หนูซ่อมให้
ใคร
ไอติมจะรอดเหลือสามจ้ะ
โอเค
ต่อมานะคะ ตอนนี้จะแบบว่าเริ่มโดนยางได้แล้วก็คือแบบว่าการเกี่ยวก้อยนะคะ
ต่อไปนี้เจมส์ตีมัจจุราชโดนมัจจุราช
ก็จะเป็นหน้าอก
ไม่รอด
เฮ้ย
โดนยางได้
โดนได้
แล้ว
ชาร์จมาตั้งนาน
เอ้ยกี้ผ่านไหมครับผ่านไหม
ติดข้างหนึ่ง
เกี่ยวขาข้างหนึ่ง
ต้อม
ก็เดี๋ยวหนูซ่อมให้ทิวนะคะเดี๋ยวให้ซีซ่อมให้เจมตีนะคะ
ต้อมดิว่ามันตายไง
ต่อไป
อีเก่งเกิน
อีไหล
อีไล
อีไหล
ไล
นี่กระโดดอย่างเงี้ยกระโดดแบบว่า
นี่ไงอย่างนี้เกี่ยวได้นะเกี่ยวปุ๊บ
เกี่ยวแล้วก็เหมือนที่กูทำอ่ะ
ไปเลยครับทุกคน
เออ เกินไป เอ้ย
ยังได้อยู่เว้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เอาแล้ว
เก่งว่ะ
ข้างไหนอะ
อนาคตมุ่งมั่นไหน ตีลังกาต้องมา
ต้อม ต้อมไอ้ต้อมไอ้ต้อมให้
ไอ้ฟ้าซ่อมไหม
โอเคผ่านแล้วครับ
ต่อมา
หูบนหูบน
ยากอันนี้ยาก
เฮ้ยเฮ้ย
ท่านี้แหละท่านี้
พี่นิว
ไป
รอดไหมเมื่อกี้
เจ็บแทนอ่ะ
เมื่อกี้รอดไหมคะ
เจ็บอ่ะรอดค่ะรอดเหลือซีไม่รอด ต่อไปนะคะก็เป็นอีหัวนะคะทุกคนมา
เฮ้ย นี่มันน้อยหน่า
นี่มันเซียนจริง
เดี๋ยวโชว์เดี๋ยว
ท่าประจำตัวกู
ถอยมือเดียว
หน้ามันกระแทกเงี้ย
ต่อไปนะคะก็เป็นอีชูนะคะทุกคนเป็นอีสุดท้ายแล้ว
ไอ้เจมมึงบินเลย
เฮ้ย
ได้เฉย
เบงเบงเบง เลยตีวินเลย
เหยียบเหยียบ
เหยียบตาย
ต่อตัวได้ไหมยังไงวะ
ตอมสอง
ซ่อมสองคนนะคะมีข้าวกับทิวซ่อมให้เพื่อนนะคะ
เฮ้ยทำไมมันห่างถึงว่าเอียยังวะ
รอบนี้นะคะก็อีชูตายที่อีชูนะคะรอบ2ตาย2นะคะเพราะว่ามีแก้ให้แล้วนะคะ
ใช่แล้วก็เป็นอีสุดท้ายพอดีนะคะ
ใช่เก่งกันเกินอ่ะเนาะน้อง
มาเดี๋ยวเราไปให้เมย์เล่นกันบ้างก็เดี๋ยวเราเริ่มที่อีใต้เท้านะคะ ต่อไปอีเข่านะคะ
แค่นี้ก็รู้สึก
ไม่ใช่อีขาวอีขาวไม่รัก
ๆต่อไป
อีใต้ตูด
โดนปะ
ยังครับโดน
เฮ้ยอะไรวะ
รีบไปไหนลูก
ไปนะ
ห้ามโดน
วิ่งกูวิ่ง
ตอมต่อ บอลกับเจมส์ต้อมให้เพื่อน
ต้องเด้อเดี๋ยวต้องคนหนึ่งนะ
เออต้อม Y E L
ทำไมกูรู้สึกว่าแค่นี้มันก็ดูสูงแล้ววะ
เฮ้ย เฮ้ย สวย
Bang bang bang.
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยตัวฮาถอยหน่อยถอยตัวฮาหน่อยถอยตัวฮาหน่อย เรียบร้อย แปดต้อมสอง
กูว่ากูไม่ช่วยเลย
เรียบร้อย
นี่มาต่อไปนะคะเป็นอีโอกก็โดนได้แล้วนะคะ
เฮ้ย
บอลยี่ครับเปิดยี่ครับ
50
ได้คนแก้ละ
หนูแก้
บอลแก้
ต่อไปนะคะอีไหลนะคะ
Bang bang bang. ทำไมรู้สึกเหมือนจับไม่โดน เฮ้ยปอนไปแล้ว
เฮ้ย
ดังการเลย
ติด เก็บตัวฟรีแก้หนึ่ง
ตาอันนี้นะคะอีติ่งหู
ไปเลยมาแล้ว
ได้
ไม่โดนเหรอ
ไม่โดน
เฮ้ยกูไม่เห็นเส้น เกี่ยวไม่โดน
เก่งกูอยากจะทำท่านี้เหลือเกินเนี่ย
ฝึกว่า
ต่อไปนะอีหูบน ตานี้นะคะซีนตายนะคะเพราะว่าเมย์แก้ให้ซีนไม่ได้นะคะเดี๋ยวตาต่อไปก็เป็นตาอีหัว ยังก็จะตก
ได้
ไปเลย
โอ้
กูไม่ไหว
เอ้ยได้ผ่าน
มองไม่เห็น มองไม่เห็นยา
ตอนนี้นะคะเป็นตาอีชูนะคะตอนนี้นะคะเหลือ2เท่ากันแล้วถ้าสมมุติว่าทีมนี้นะคะผ่านไปเลย2คนก็คือเสมอแล้วก็จะได้เล่นอีกรอบหนึ่งค่ะที่อีชูแต่ถ้าสมมุติว่าทีมนี้ตาย1คนหรือว่าตาย2คนเลยก็จะแพ้นะคะแล้วหนูก็จะชนะไปนะคะเดี๋ยวเราไปดูกัน
รู้ตุดฉันแข็งแรง
อันนี้โดดยัง
กับเสา บ้านมันอะ
ผ่านไหมผ่าน
กูให้กำลังใจเป็นอย่างเดียว ให้กูไม่เป็น
<laughs> เรียบร้อย ผ่านเหรอ
ผ่านดิขาไม่ได้เกี่ยว
ไหน
พี่มองไม่ทันจริงๆนะ
ก็อันนี้นะคะเป็นรอบตัดสินนะคะคือเราจะโดดกัน4คนนะคะแต่ว่ารอบนี้จะไม่มีแก้นะคะตายแล้วก็ตายเลยเราจะแข่งกันที่อีชูนะคะเพราะเราตายพร้อมกันอีชู
ตายเลยแบบตายก็ตายเลยไม่มีการแก้แล้วรอบนี้
ไป
ไอ้ชูอีกดิเอาชูอีกอะ
ตาย
เจม
สุดยอด โกงเซนตึงเพื่อมนุษยชาติ
โอ้ย
ทีมหนูนะผ่าน3มีซีตายคนเดียวนะคะเดี๋ยวไปดูทีมต่อไป
โอ้ยกูเนี่ยปวดตูด
เรียบร้อยแล้วเนี่ย
แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับการเล่นย้อนวัยคือกระโดดยางของพวกเรานะคะแบบยางเดี่ยวนะคะก็สรุปแล้วนะคะก็คือทีมหนูเป็นฝ่ายชนะไป ก็เพื่อนชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับพวกเราด้วยนะคะแล้วครั้งหน้านะคะเราจะเอาอะไรมาเล่นอีกนะคะอย่าลืมติดตามดูกันได้นะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย